สวัสดีครับผมจ๊อบผ้าใบครับวันนี้จะมาแนะนำผ้าใบนะครับผมอันนี้คือผ้าซูเปอร์ PE นะครับผมเคลือบ2ชั้นนะครับเคลือบ2หน้านะครับผม ก็หน้านี้แล้วก็หน้านี้นะครับเคลือบเหมือนกันนะครับ ดูผิวของผ้าใบนะครับผม แบบนี้คือเคลือบ2หน้านะครับหนาความหนา 0.45 มิลนะครับผม อันนี้คือขนาด นี่นะครับผมกว้าง2เมตร50ยาว8เมตรนะครับผมก็ถือว่าใหญ่นะครับผมในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็บ่อนี้ เป็นงานสั่งทำนะครับผมขึ้นขอบให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นขึ้นขอบจะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ ปรับแสงนิดนึงโอเคนี่นะครับผม อันนี้คือเป็นการขึ้นขอบนะครับผมทั้ง4มุมเลยนะครับ ข้างนี้นะครับอันนี้คือบ่อใหม่เลยนะครับผมยังไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่า ถ้าผ้าเราหน้าผ้าเราไม่ถึงเราต่อผ้ายังไงใช้จากเย็บหรือเปล่าอันนี้ผมตอบเลยนะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องซีลนะครับผมซีลความร้อนนะครับไม่ได้ใช้จากเย็บนะครับผมถ้าเราใช้จากเย็บเนี่ยมันจะเป็นรูเข็มแล้วก็มันจะทำให้น้ำรั่วนะครับผมก็นี่นะครับเป็นมีรอยต่อเลยนะครับผมตัวนี้คือรอยต่อนะครับผมหน้าผ้า2เมตร5เซนรอยต่อนะครับแล้วก็รอยต่อนะครับแล้วก็รอยต่ออีกนะครับตรงหนึ่งประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ลูกค้าถามว่ามีรูระบายน้ำไหม ส่วนมากเขาจะถามว่ามีสะดือไหมสะดือเนี่ยคือสะดือจะอยู่ตรงกลางนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับสะดือตอบเลยนะครับ ผมจะทำเป็นรูระบายน้ำทิ้งนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำครับผมสั่งทำพิเศษครับก็ถ้าเป็นปกติที่ใส่ให้ทั่วไปนะครับผม100 บาทก็จะเป็นท่อ1นิ้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นท่อ3นิ้วนะครับผมลูกค้าบอกว่า จะให้มันระบายน้ำเร็วๆนี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกันรั่วนะครับผมนี่เนี่ยต้องมองทางนี้จะชัดเจนเลย นี่นะครับผม กันรั่ว นะครับผม ส่วน ลูกค้าถามว่าเวลาเย็บเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถยกขอบขึ้นกับโครงได้เลยไหมผมตอบเลยนะครับก็คือว่าผมซีลเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เย็บขึ้นมาเป็นขอบแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นขอบแบบนี้นะครับคือผมขึ้นขอบให้เรียบร้อยนะครับผมแค่พับมุมตรงนี้ครับ พับมุมแค่ชายตรงนี้เองแล้วก็เย็บ2รอบนะครับผมเข้าเชือกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บริมรอบ2แล้วก็มีแผ่นรองตาไก่นะครับผม แผ่นรองตาไก่นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ผมมีผ้าหลายเกรดนะครับตัวนี้คือตัวบางสุดนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าบางมากนะครับผมจะเดินเหยียบให้ดูนะ นี่นะครับผม โอเคนะครับนี่ครับก็ใช้งานปกติได้นะครับผมกลางแดด 2-3 ปีได้นะครับผม บ่อนี้ผมจะ ราคาอยู่ประมาณ 2.5 คูณ 8 สูง1เอ้ยสูง 90 เซนนะครับผมจะอยู่ประมาณ4,000 ปลายๆนะครับผมพร้อมรูน้ำทิ้งตัวนี้นะครับ ก็ มีบริการส่งไหมก็คือผมบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผมมีทั้งแบบโอนเงินก่อน หรือว่าเก็บเงินปลายทางจ่ายของตอนรับของจ่ายเงินตอนรับของได้เลยครับ โอเคครับผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับผมก็ลอง ถ้าใครสนใจก็ลองทักลองแชทเข้ามาหาผมดู 0922983053 นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ